สวัสดีพี่วินเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษนะครับ EP ที่ 438 ครับ 438 ครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับรายการละ200 บาทนะครับ 438 นะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลข 1นะครับ สภาพสวยครับคมลึกนะครับต่อไปนะเป็นสมเด็จเก่าหมายเลข 2นะครับ คมเหมือนกันครับองค์นี้นะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข 2นะครับ ต่อไปหมายเลข 3นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับออกวัดไซปี 06นะครับเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข 3นะครับ หมายเลข 4นะเป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับ ตาหลังแบบนะครับหมายเลข 4นะครับ หมายเลข 5นะครับเป็นพระนางพญานะครับ เนื้อดินครับหมายเลข 5นะครับ หมายเลข 6เป็นพระคงนะครับ เป็นพระคงเนื้อดินสภาพหิ้งนะครับหมายเลข 6นะครับ หมายเลข 7นะครับเป็น หลวงพ่อเอี่ยมนะครับ เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ฝาบาทนะครับหมายเลข 7นะครับ หมายเลข 8นะครับเป็นหลวงพ่อพระใสนะครับ เป็นหลวงพ่อพระใสไกรทองลงยานะครับ หมายเลข 9นะครับเป็นเสือหลวงพ่อเย้มวัดตะเคียนเลี่ยมเก่านะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับ วัดตะเคียนนนทบุรีนะครับ เสือหลวงพ่อเย้มวัดตะเคียนนะครับหมายเลข 9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นพระปิดตานะครับ พิมพ์ปั้นนะครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ เนื้อคล้ายๆผงยานะครับ หมายเลข12นะครับเป็น แจกแม่ครัวหลวงปู่สุขนะครับ เป็นเนื้อผงลงรักนะครับ13นะเป็นนางกวักนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนื้อไม่กับพัดนะครับ14นะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ หลังพระปิดตานะครับ หมายเลข15นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ16เป็นนางพญานะครับ นางพญานะครับมีแร่นะครับหมายเลข16นะครับ17นะครับ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินนะครับ ผงด้านบนนะครับนี่ครับผงเก่านะครับ หมายเลข18เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณลงยานะครับหมายเลข18นะครับมีหมายเลขมีโค้ดนะครับ ปี57นะครับ19นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ ผงสุพรรณเนื้อดินนะครับหมายเลข19นะครับ20เป็นพระถ้ำเสือนะครับ พระถ้ำเสือเนื้อดินหมายเลข20นะครับ21ก็เป็นพระปิดตาเก่านะครับเนื้อผงนะครับคุกลักนะครับ 22นะเป็นพระแก้วหลวงพ่อเจียงนะครับ พระแก้วหลวงพ่อเจียงนะครับ23นะเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับ24เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ25ก็เป็นพระถ้ำเสือเนื้อดินนะพร้อมเลี่ยมนะเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับเนี่ยครับ ถ้ำเสือเนื้อดินนะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับ หน้าตาคมชัดนะครับ26นะครับเป็น ชินราชนะครับใบเสมาเนื้อชินนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับสนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 ครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีวันเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆรับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ